มาพับเหรียญโปรยทานกันครับ วันนี้จะพาพับลายหัวใจนะครับเนี่ย ลายง่ายๆครับทำง่ายๆลายนี้ง่ายมากครับ ใช้ริบบิ้นก็ไม่เยอะครับ อันดับแรกครับตัดริบบิ้นมา4เส้นครับ ความยาวเส้นละ25เซนติเมตร จากนั้นก็เอามาประกบกันครับ ประกบกันทั้ง4เส้น จากนั้นเราก็ตัดครับตัดปลายมัน เฉียงๆแบบนี้ครับ เพื่อจะง่ายต่อการสอด ตัดทั้งสองด้านเลยนะครับ จากนั้นเราก็พับลงมา ประมาณ8-10 เซนครับ แล้วเราก็กดกดบีบๆครับให้มันกระชับให้มันแน่น ให้เป็นรอยแบบนี้ครับ จากนั้นก็วาง2เส้นไว้ เอา2เส้นนี้มาทาบกันครับ ต่อไปเส้นที่3ครับ เส้นที่3ก็ทาบเส้นที่2ต่อไปเส้นที่4ครับ เส้นที่4ก็สอดคล้องเข้าไปเส้นที่1เอาเส้นสั้นไว้ข้างบนนะครับ แล้วก็ดึงให้มันกระชับ จากนั้นก็วางเหรียญเลยครับ วางเหรียญ พับเก็บเหรียญครับ พับทั้ง4เส้นเลยครับเส้นสุดท้ายเราก็พับเก็บเลยครับสอดเข้าตรงนี้ เมื่อได้แบบนี้เราก็พลิกด้านครับ สอดเก็บอีกทีหนึ่ง เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพลิกด้านครับ เราจะใช้เส้นนี้นะครับสอด มาตรงนี้ครับ แล้วก็มาเส้นที่2ครับใช้เส้นนี้ครับ ได้แบบนี้แล้วต่อไปเราจะขึ้นรูปหัวใจครับ ใช้เส้นนี้นะครับ สอดเข้ามาตรงนี้ตรงข้างๆกันนี้ครับ สอดตรงนี้ ดึงลงมา เส้นที่2ใช้เส้นนี้นะครับ แล้วสอดข้างๆตัวของเขาเองครับสอดตรงนี้ แล้วเราก็ดึงครับทีนี้ ดึงให้มันได้รูปตามที่เราต้องการ จะเอาประมาณไหนก็ ว่ากัน ต่อไปเราทำเส้นนี้นะครับเส้นนี้ก็สอดลงตรงนี้ เส้นสุดท้ายครับ เส้นนี้มาสอดเข้าตรงนี้ครับ มันก็เป็นรูปหัวใจแล้ว พลิกกลับหลังครับ เก็บเส้นสั้น ชึบ เก็บทุกเส้นเลยครับ เส้นยาว ชึบ เป็นรูปหัวใจแล้วครับ จากนั้นก็ตัดครับ ตัดตกแต่ง ตัดทิ้งหมดเลย ได้รูปหัวใจแล้วครับ